สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Nightbitch เป็นเรื่องราวของอดีตหญิงศิลปินที่กลายเป็นแม่บ้านเต็มเวลา หลังจากต้องหยุดอาชีพเพื่อเลี้ยงดูลูกชายวัย2 ขวบ ขณะที่สามีเดินทางทำงานบ่อยครั้ง เธอก็เริ่มรู้สึกโดดเดี่ยว และก็สูญเสียตัวตนเดิมไป เมื่อเวลาผ่านไป เธอเนี่ยก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แปลกประหลาด อย่างเช่นการที่เธอขึ้นขนเป็นหย่อมๆ การเติบโตของหาง และก็ประสาทสัมผัสที่มันไวขึ้นทำให้เธอเชื่อว่าเธอเนี่ยกำลังกลายเป็นอะไรบางอย่าง เรื่องราวเริ่มต้นมาที่ตัวละครที่ไม่ทราบชื่อ ซึ่งจะขอเรียกว่าเอมี่ตามชื่อของนักแสดง เธอไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกับลูกชาย และก็บังเอิญไปเจอกับเซลลี่ เพื่อนจากที่ทำงานเก่า ทั้งคู่เนี่ยก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันไปเรื่อยจนกระทั่งเซลลี่เนี่ยถามขึ้นมาว่าเธอมีความสุขที่ได้อยู่กับลูกบ้างหรือเปล่า เอมี่เนี่ยก็เลยตอบว่าเธอน่ะรู้สึกดีมากกว่านี้ แต่ว่าเธอเนี่ยกลับเกลียดตัวเอง และก็หงุดหงิดตลอดเวลา เธอได้อยู่ในคุกเสมือนจริงที่สร้างค่านิยมทางสังคมที่บอกว่าผู้หญิงต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูก และก็กำลังจะกลายเป็นใครสักคนที่เธอเนี่ยไม่ได้ใฝ่ฝันที่อยากจะเป็น เธอเคยฮอต เคยฉลาด เคยมีอิสระ แต่ว่าตอนนี้เธอกลายเป็นมนุษย์ป้า สมองทึบ เอาแต่อยู่ในบ้าน อย่างไรก็ตามเธอเนี่ยก็ไม่ได้พูดคำเหล่านั้นออกมาจริงๆ เพียงแค่ตอบภายในจินตนาการของเธอเท่านั้น เพราะสิ่งที่เธอพูดจริงๆก็คือ เธอบอกว่าได้อยู่บ้านเลี้ยงลูก มันคือชีวิตในฝันของเธอแล้ว แล้วหนังเนี่ยก็ได้เผยให้เราเห็นชีวิตในแต่ละวันของเธอ ที่วนเวียนซ้ำซากทำอาหาร เล่นเป็นเพื่อนลูก พาลูกไปสวนสาธารณะ และก็พาลูกเข้านอน ซึ่งกว่าลูกจะนอนเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควร เนื่องจากเขามักจะงอแงไม่ยอมนอน เอมี่นั้นก็พาลูกชายเนี่ยไปยังศูนย์รับเลี้ยงเด็กบุ๊กเบบี้เพื่อที่จะให้เขาหัดลองเข้าสังคม แม้ตัวเธอเนี่ยจะไม่ได้อยากปฏิสัมพันธ์กับแม่คนอื่นเลย เพราะคนพวกนั้นมันก็ไม่ต่างจากเธอที่กำลังกลายเป็นมนุษย์ป้า หลังจากที่ลูกชายนั้นได้ทำกิจกรรมร้องเพลงกับเจ้าหน้าที่ในศูนย์ แล้วแม่ๆก็มาคุยกันหญิงไม่ทราบชื่อเนี่ยก็ได้ยินมาว่าเธอเป็นศิลปิน ก็เลยชวนเธอเนี่ยไปจิบชา และก็พารูปเล่นด้วยกัน แต่ว่าเอมี่เนี่ยก็บอกว่าเธอไม่อยากทำงานศิลปินชุ่ยๆ กับคนที่ไม่เข้าใจงานศิลปะ งานศิลป์ของเธอเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้น และก็อุ้มลูกหนีไป เช้าวันรุ่งขึ้นเอมี่เนี่ยก็พาลูกมาเล่นขี่ม้ากัน แล้วลูกเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าแม่เนี่ยขยุกขยุยทำให้เธองงว่าทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้น เลยลองส่องกระจกแล้วก็ตรวจสอบร่างกายดูทำให้เธอเห็นว่าเธอน่ะมีขนสีขาวที่ร่องก้น ผมเนี่ยก็เริ่มงอก ฟันเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นรูปทรงเหมือนกับเขี้ยว เย็นวันนั้นสามีของเธอก็กลับมาที่บ้าน เขาได้บ่นเรื่องที่ทำงานให้ฟังประมาณว่าเจ้านายใช้งานเขาหนักเกินไปจนแทบจะไม่มีเวลาว่าง เขาเองเนี่ยก็อยากใช้เวลาคุยกับลูกกับเมียเหมือนกัน ฝ่ายเมียเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยก็มีขนตามร่างกายและก็มีเขี้ยวด้วย แต่ว่าสามีก็ไม่เชื่อ คิดว่านางน่ะเล่นมุกซะงั้น ในคืนนั้นเมื่อส่งลูกเข้านอน พวกเขาก็ได้มีโอกาสมาคุยกันตามลำพัง เอมี่เนี่ยก็บ่นว่าเธอเบื่อชีวิตช่วงนี้มาก เธออยากลองหางานพาร์ทไทม์ไว้ทำเล่นๆ จะได้ไม่เบื่อ สามีเนี่ยก็เลยบอกว่าให้เด็กอยู่กับเอมี่ดีกว่า ให้อยู่กับพี่เลี้ยงที่เลี้ยงเด็กแบบชุ่ยๆ เขาเนี่ยบอกว่าเธอควรมีความสุขได้อยู่กับลูก เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาฝันมาตลอด และในวันต่อมาสามีเนี่ยก็จะอาสาช่วยดูแลลูก เพื่อจะให้เธอเนี่ยได้มีเวลาเป็นการส่วนตัวบ้าง โดยจะพาลูกเนี่ยไปเล่นในอ่างน้ำ แต่พอเธอจะเงียบเนี่ยเขาก็เรียกไม่พักเลย โดยอ้างว่ามือเนี่ยไม่ว่าง เธอเนี่ยก็เลยโยนผ้าใส่หน้าแล้วก็บอกว่าเธอทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ตอนที่เขาเนี่ยไม่อยู่ เช้าวันต่อมาสามีเนี่ยก็ต้องไปทำงาน เขารู้ว่าเมียเนี่ยเครียดก็เลยบอกให้ลองจัดตารางเวลาดู คิดซะว่าการเลี้ยงลูกก็คือการทำงานอีกแบบนึง ชีวิตจะได้ดูไม่น่าเบื่อเกินไป เธอเนี่ยก็เลยตบหน้าเขาในจินตนาการก่อนจะตอบในความจริงไปว่าได้เลยจะพยายามหลังจากนั้นเธอก็พาลูกไปเล่นที่สวนสาธารณะและน่าแปลกที่มีหมาหลายตัวมาเล่นกับเธอเธอก็เลยพาลูกเนี่ยไปวิ่งเล่นกับหมาซึ่งการทำอย่างนั้นก็ทำให้เธอเนี่ยนึกย้อนถึงแม่ตัวเองในวัยเด็กแบบไม่ทราบสาเหตุหลังจากนั้นเธอก็พาลูกมาเล่นวาดภาพระบายสีโดยพยายามจะสอนให้เขาวาดรูปร่างต่างๆซึ่งก็เป็นพื้นฐานของงานศิลปะแต่ว่าลูกเนี่ยก็ซนจัดก็เลยจัดการละเลงสีไปทั่วทั้งทาผนังบ้านทาตัวเองทาหน้าเอมี่แล้วก็วิ่งไล่แมวเพื่อจะเอาสีเนี่ยไปทาเอมี่เนี่ยก็เลยวิ่งตามทำให้ลื่นสีแล้วก็หลังกระแทกพื้นค่ำของวันนั้นเธอเนี่ยก็รู้สึกปวดหลังมากก็เลยมาเช็คตัวเองในกระจกปรากฏว่าขนสีขาวที่ร่องก้นของเธอหายไปแล้วมีแต่หนองเม็ดใหญ่ขึ้นมาแทนเธอเนี่ยก็เลยเอาเข็มไปลนไฟแล้วก็มาแทงหนองซึ่งน้ำหนองเนี่ยมันก็ไหลออกมาไม่หยุดแถมก็ยังมีขนแสบออกมาด้วยวันต่อมาเธอเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าประสาทสัมผัสของเธอเนี่ยดีขึ้นโดยเฉพาะการดมกลิ่นและเธอเนี่ยก็ค้นรูปภาพเก่าๆของตัวเองที่เคยจัดแสดงในแกลเลอรี่พร้อมกับอ่านหนังสือสูตรยาลึกลับที่ได้รับการสืบทอดมาจากแม่อีกทีหนึ่งและก็ในค่ำของวันนั้นเธอเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงหมาเห่าหน้าบ้านเธอก็เลยลุกไปดูปรากฏว่าหมาพวกนั้นก็คือหมาพวกเดียวกันที่มาเล่นกับเธอที่สวนสาธารณะเธอเนี่ยก็เลยเข้าไปเล่นกับพวกมันแต่ว่าสุดท้ายกลับโดนมันรุมกัดซะงั้นพอตื่นขึ้นมาเธอเนี่ยก็รู้สึกว่าเรื่องเมื่อคืนเนี่ยเป็นแค่ความฝันแต่ว่าเรื่องจริงที่มันน่าตกใจกว่านั้นก็คือมีซากสัตว์มานอนตายเกลื่อนเต็มหน้าบ้านของเธอเธอก็เลยพาลูกเข้าบ้านแล้วก็ล็อกประตูต่อมาเธอเนี่ยก็ไปหานอมาผู้ที่เป็นบรรณารักษ์ของบุ๊กเบบี้โดยขอยืมหนังสือที่เกี่ยวกับการกลายร่างเป็นสัตว์จะเป็นแบบวิชาการหรือว่าอะไรก็ได้นอมาเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ได้มีหนังสืออย่างนั้นหรอกแต่ว่าก็แนะนำหนังสือที่ชื่อว่าคู่มือภาคสนามตามติดชีวิตสตรีผู้วิเศษซึ่งเนื้อหามันก็คล้ายๆกับนิยายวิทยาศาสตร์ที่ผสมกับนิทานปรัมปราโบราณบทแรกที่เธออ่านนั่นก็คือกินรีสร้างรังให้ลูกอยู่ก่อนจะทิ้งรังและก็ออกโบยบินอย่างอิสระหลังจากลูกเติบโตแล้วต่อมาเธอเนี่ยก็พาลูกไปกินบุฟเฟ่ที่ร้านอาหารแล้วก็พาลูกกินตะกละมุมมามเห่าหอมเหมือนกับหมาคนอื่นในร้านเนี่ยก็จ้องกันใหญ่เพราะว่าเธอทำตัวผิดสังเกตแต่ว่านอร์มานเนี่ยก็ทักว่าเอมี่น่ารักดีตอนเด็กเธอเนี่ยก็เล่นเป็นหมากับลูกเหมือนกันจากนั้นนอร์มานเนี่ยก็เห่าเล่นด้วยคนหนึ่งแล้วก็เดินจากไปส่วนเอมี่ก็ตะโกนไล่หลังมาว่าตอนลูกเธอยังเด็กเธอเนี่ยก็อยู่กับลูกตลอดเวลาหรือเปล่าเธอมีอำนาจตัดสินใจทุกอย่างในชีวิตไหมและเธอมีวิธีในการคุมอารมณ์ความโกรธหรือเปล่าแต่ว่าอีกฝ่ายเนี่ยก็ไม่ตอบเหมือนกับว่าเธอเนี่ยจะถามอยู่ในจินตนาการของตัวเองเท่านั้นเย็นวันนั้นสามีของเธอก็กลับมาที่บ้านเอมี่เนี่ยก็เลยขอให้เขาดูลูกส่วนเธอเนี่ยจะไปอาบน้ำพอถอดเสื้อออกก็เห็นว่าตัวเองเนี่ยมีหัวนมเพิ่มมาเป็น6เต้าแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ตกใจเท่าไหร่แล้วก็ไปอาบน้ำต่ออาบไปสักพักสามีเนี่ยก็มาหาด่าเธอว่านมลูกหมดอยู่บ้านทั้งวันทำไมเธอไม่เช็คดูบ้างเอมี่เนี่ยก็เลยเถียงว่าเธอดูแลลูกทั้งวันจะเอาเวลาไหนไปเช็ควันนี้เธอเพิ่งมีโอกาสอาบน้ำในรอบ1สัปดาห์ยังจะมากวนอีกแล้วก็ไล่สามีไปซื้อนมค่ำของวันนั้นเอมี่เนี่ยก็พยายามจะพาลูกเข้านอนแต่แน่นอนว่าลูกเนี่ยดื้อไปแล้วก็ไม่ยอมนอนง่ายๆส่วนเธอเนี่ยก็ปวดท้องก็เลยบอกสามีช่วยดูแลลูกให้หน่อยเพราะว่าเธออยากจะงีบสักพักสามีเนี่ยก็เล่นเกมอยู่แล้วก็อ้างว่าลูกเธอเนี่ยไม่ได้ติดเขาเขาคงจะกล่อมลูกนอนไม่สำเร็จหรอกเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอไม่สนหรอกเพราะว่าเธออยากนอนพักผ่อนเพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาเธอแทบไม่ได้นอนเลยทำให้เขาต้องจำใจในการพาลูกเข้านอนหลังจากลูกหลับสามีเนี่ยก็มานวดเท้ากับเธอและก็ถามว่าอยากมี something หรือเปล่าจะได้ผ่อนคลายแต่ว่าเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอปวดท้องเมนอยู่อีกอย่างตอนนี้เธอเนี่ยก็มีหัวนม8หัว เขาคงไม่ชอบแน่ๆและภาพนั้นก็ตัดมาอีกทีเอมี่เนี่ยก็ไปนั่งอ่านหนังสือที่เล่าเกี่ยวกับลูกแพะครึ่งปีศาจที่คอยปกป้องเด็กจากนั้นเธอเนี่ยก็ย้อนไปถึงอดีตตอนที่แม่ของเธอเนี่ยเข้าไปในป่าและก็คลานสี่ขาและก็รำพึงรำพันกับตัวเองว่าถ้าแม่อยู่คงจะมีหลายอย่างที่ให้ถามโดยเฉพาะการระงับความโกรธเช้าวันต่อมาเธอกับสามีก็พาลูกไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์และก็ได้เจอกับเจนหนึ่งในผู้ปกครองเด็กใน Book Baby เจนนั้นได้ชวนเธอเนี่ยไปเข้าแคมป์ป่าด้วยกันในวันศุกร์ซึ่งเธอเนี่ยก็รับปากหลังจากที่คอยปฏิเสธเหล่าแม่ๆมาตลอดต่อมาเอมี่เนี่ยก็ได้โอกาสคุยเปิดใจกับสามีเธอเนี่ยบอกว่าตอนนี้เธอไม่ใช่ศิลปินอีกแล้วเธอคิดแบบนี้เพราะว่าจะได้สบายใจมากขึ้นที่ผ่านมาเธอเอาแต่หงุดหงิดเพราะมัวแต่คิดถึงงานศิลป์ที่อยากทำแต่กลับทำไม่ได้และก็อยากลองใช้ชีวิตในฐานะแม่คนหนึ่งดูเพื่อโฟกัสกับการเลี้ยงลูกอย่างเดียวจะได้ไม่ต้องมีอะไรให้กังวลสามีเนี่ยก็เลยกอบปลอบใจและก็บอกว่าเขาเคารพในสิ่งที่เธอเลือกไม่ว่าจะเป็นเลือกทางไหนเขาเนี่ยก็รักเธออยู่ดีและกลางดึกคืนนั้นเอมี่เนี่ยก็เริ่มคลานสี่ขาและก็ค่อยๆเปลี่ยนร่างเป็นหมาเธอขุดหลุมออกไปวิ่งเล่นกับหมาตัวอื่นจากนั้นก็กลับมาอาบน้ำสามีของเธอเนี่ยก็เลยสงสัยว่าเธอไปไหนมาทำไมตัวถึงมีแต่โคลนเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าไปวิ่งเล่นมาวิ่งเท้าเปล่ามาเลอะเทอะนิดหน่อยจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็มี something กันในห้องน้ำและตั้งแต่วันนั้นเธอเนี่ยก็พยายามสอนลูกให้ใช้ชีวิตเหมือนกับหมาทั้งคลานสี่ขาทั้งการกินข้าวแบบไม่ใช้มือแถมก็ยังซื้อที่นอนสำหรับหมากับลูกด้วยเธอกลับไปที่ Book Baby ครั้งหนึ่งแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับแม่คนอื่นซึ่งนั้นก็ดูเหมือนจะพูดไม่รู้เรื่องเอาแต่พร่ำเรื่องวิวัฒนาการการกลายพันธุ์จากนั้นแม่คนหนึ่งเนี่ยก็อุ้มท้องมาโชว์สาวๆเธอบอกว่าลูกคนที่สองของเธอเนี่ยใกล้จะคลอดแล้วทุกคนต่างก็แสดงความดีใจแต่ว่าเอมมี่เนี่ยก็พูดแทรกขึ้นมาว่ามันไม่ได้มีอะไรน่ายินดีทั้งนั้นการมีลูกเนี่ยทำให้ปวดท้องเดินลำบากทำให้เธอเสียเวลาทำมาหากินเสียเงินค่ารักษาพยาบาลถ้าไม่ได้มีสิทธิประกันสังคมก็ต้องเป็นหนี้เพิ่มพอลูกเกิดมาเนี่ยก็ต้องมาคอยดูแลและก็อดหลับอดนอนแถมก็ยังไม่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตอิสระด้วยทุกคนเนี่ยก็เลยมองให้เธอแบบหน้าเจือนๆแต่ว่าก็พากันเห็นด้วยพวกเธอเนี่ยก็บอกว่าเอมมี่เนี่ยพูดถูกเพราะทุกคนเคยผ่านมาหมดแล้วเอมมี่เนี่ยก็พูดด้วยว่าผู้หญิงนี่แหละคือพระเจ้าผู้หญิงสร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ในร่างกายของตัวเองและผู้ชายควรจะเคารพภรรยาตัวเองค่ำของวันนั้นเธอเนี่ยก็นั่งกับกลุ่มศิลปินรุ่นราวคราวเดียวกันที่โรงแรมและเธอเนี่ยก็เป็นคนเดียวที่แต่งตัวเชยเฉิมไปในร้านหรูซึ่งเพื่อนๆก็เป็นศิลปินชื่อดังกันหมดพวกเขาเนี่ยเอาแต่นั่งวิจารณ์งานของศิลปินคนนั้นคนนี้และก็ไม่คุยกับเธอเลยเมื่อตั้งใจจะเมินเอมมี่เนี่ยก็เลยสั่งสลัดผักแคลเนี่ยมานั่งกินแกล้มเหล้าจากนั้นเนี่ยก็รำพึงรำพันกับตัวเองว่าเธอรู้สึกว่าตอนนี้เธอเนี่ยไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเธอเคยฉลาดกว่าใครๆแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีความคิดเห็นดีๆจะคุยกับเพื่อนเธอไม่ใช่มนุษย์ป้าหน้าโทรมๆและเธอเชื่อว่าตัวเองน่ะยังหลับไหลที่ไหนสักแห่งในร่างกายแต่ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างกดทับไว้มันอาจโดนผักเคียวในกระเพาะน่ะทับอยู่หรือว่าตายไปแล้วก็ได้จากนั้นเธอเนี่ยก็สำลักมันและก็พูดว่าเธอสามารถใช้ตรงนั้นของเธอน่ะกระเทาะเปลือกวอลนัทได้จากนั้นเนี่ยก็ไปขโมยแฮมเบอร์เกอร์และก็กลายเป็นหมาวิ่งกลับบ้านก่อนจะไปกับแมวที่เลี้ยงไว้จนตายเมื่อกลับมาถึงบ้านเธอเนี่ยก็บอกกับสามีว่าเธอไม่พอใจเขาตอนที่เธอเนี่ยบอกว่าอยากจะเลิกเป็นศิลปินเธอคาดหวังให้เขาน่ะห้ามเอมี่ก็อยากให้เขาน่ะพูดว่าเธอมีความสามารถและก็ไม่ควรล้มเลิกแต่ว่าเขากลับเห็นด้วยซะงั้นซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเขาต้องการให้เธอน่ะเป็นแม่บ้านเต็มตัวที่คอยดูแลจัดการทุกอย่างภายในบ้านทั้งที่เธอน่ะรู้ดีว่าสามารถสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ได้แต่ว่าต้องกลับมาทิ้งความฝันเพื่อดูแลครอบครัวซึ่งมันน่ะก็ไม่แฟร์กับเธอเลยทางฝั่งของสามีเองเนี่ยก็บอกว่าเขาพยายามทำความเข้าใจเธอแต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีที่เขายอมให้เธอเลิกเป็นศิลปินก็เพราะว่าเขาต้องการให้เธอน่ะสบายใจ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอน่ะคาดหวังอะไรจากเขา จนถึงจุดนี้เอมี่เนี่ยก็ได้กลายเป็นคนที่เขานั้นไม่รู้จักอีกแล้ว เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ทะเยอทะยาน และก็ชาญฉลาดอีก เขาขอร้องให้เธอน่ะกลับมาเป็นคนเดิม เขาอยากได้เมียคนเดิมกลับมา เอมี่เนี่ยก็เลยบอกว่าเมียคนเดิมน่ะตายไปแล้วตั้งแต่วันแรกที่คลอดลูก หลังจากทะเลาะกันสักพักใหญ่ทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มใจเย็นลง เอมี่เนี่ยก็ไตร่ตรองทุกอย่างและเธอเนี่ยก็คิดจะแยกทางกับเขา โดยสลับกันเลี้ยงลูกคนละสัปดาห์ เพื่อจะให้เธอมีเวลากับการสร้างงานศิลปะ สามีของเธอเนี่ยก็คิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบตกลง และเขาเนี่ยก็ยังถามอีกว่าเธอเสียใจหรือเปล่าที่มีลูก เอมี่เนี่ยก็บอกตามความรู้สึกของเธอว่าไม่เคยเสียใจ เพราะว่าเธอน่ะรักลูก และว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยก็คงจะดี เธอคงไม่ต้องเป็นแบบนี้ มีข้อจำกัดต่างๆ ที่เธอไม่ได้หวังให้มันเกิดขึ้นแต่มันเกิดไปแล้ว ส่วนฝ่ายสามีเนี่ยก็บอกว่าเขาเองเนี่ยก็อยากย้อนเวลาได้เหมือนกัน เมื่อทั้งคู่เนี่ยแยกย้าย เธอก็มีเวลาสร้างงานศิลปะของตัวเอง โดยการใช้ซากสัตว์ที่เธอน่ะล่าตอนที่เป็นหมาทำการสตาร์ฟทางฝั่งของสามีก็เพิ่งกลับมาจากการเลี้ยงลูกแบบจริงจัง และก็ยอมรับว่ามันเหนื่อยจริงๆ เขาน่ะบอกว่าลูกยังไม่คุ้นเคยกับเขา สถานการณ์ที่บ้านเนี่ยก็เหมือนโจรลักพาตัวเด็กไม่ใช่พ่อลูก เอมี่เนี่ยก็เลยปลอบใจว่าเดี๋ยวลูกก็ชินไปเอง และเมื่อถึงเข้าช่วงเวลาที่เอมี่ต้องกลับมาเลี้ยงลูก เธอก็พาลูกไปดูเมืองจำลอง และก็ย้อนเวลาไปตอนที่เธอยังเป็นเด็ก หลังจากที่แม่ของเธอหายไปในความมืด แม่ของเธอก็กลับมาและก็บอกว่าแม่เนี่ยไม่ได้จะหายไปไหน แต่รู้สึกถึงความเกรี้ยวกราดในจิตใจ เลยอยากจะมีเวลาส่วนตัวบ้าง แต่ว่ายังไงแม่เนี่ยก็จะเป็นแม่ของเธอตลอดไป สัปดาห์ต่อมาเอมี่เนี่ยก็ได้เช่าโกดังเล็กๆ มาจัดงานนิทรรศการศิลปะ ซึ่งผลงานต่างๆเนี่ยก็ล้วนแต่สะท้อนถึงสิ่งที่เผชิญในชีวิตช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปของแม่ๆจากบูเบบี้ในบริบทต่างๆ และก็สัตว์สตาฟที่ถูกจับไว้บนม้าหมุนในสวนสาธารณะ ซึ่งทุกคนต่างก็ชื่นชมผลงานของเธอ เพื่อนศิลปินเนี่ยก็ยังชมเชยผลงานของเธอว่ามันสุดโต่ง และพวกเขาก็หวังว่าเธอน่ะจะกลับมาสร้างงานแบบจริงจังได้อีกครั้ง หลังจากงานจบผู้ที่เป็นสามีเนี่ยก็มาคุยกับเธอ เขาน่ะบอกว่าหลังจากได้เลี้ยงลูกตามลำพัง และก็ได้เห็นงานศิลปะที่เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าเธอเนี่ยกำลังคับแค้นใจ ซึ่งงานพวกนั้นมันสุดยอดมาก และมันก็ทำให้เขาตระหนักได้ว่าไม่ควรจะให้เธอเลี้ยงลูกอย่างเดียวจริงๆ เขาขอโทษที่ปล่อยให้เธอเนี่ยอึดอัดอยู่ตั้งนาน ก่อนจะบอกว่าเมียคนเดิมกลับมาแล้ว และทั้งคู่เนี่ยก็จูบกัน ทั้งคู่กลับมาอยู่กินกันแบบสามีภรรยาอีกครั้งหนึ่ง พวกเขากางเต็นท์ในบ้านและก็จินตนาการว่าพาลูกเนี่ยไปตั้งแคมป์ในป่า และภาพเนี่ยก็ตามมาอีกหลายเดือนต่อมาที่เอมี่เนี่ยกำลังคลอดลูกคนที่2และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาคุยกันได้นะ ผมเข้าใจในสิ่งที่หนังเนี่ยพยายามจะสื่อ ความรู้สึกของคนที่ต้องยอมทิ้งความฝัน เพื่อจะมาดูแลเรื่องในบ้านตามลำพัง ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่อึดอัดมากๆอย่างแรกก็คือเสรีภาพมันหายไปนะ ซึ่งก็ทำให้อิสรภาพทางความคิดหายไปด้วยนะครับ ซึ่งผมชอบในสิ่งที่มันจะสื่อ มันเป็นเรื่องใหญ่ที่หลายคนมองข้ามนะครับ ลองคิดเล่นๆนะครับว่าคนที่มีศักยภาพสูง และก็ต้องมาล้มเลิกจากสิ่งที่ทำมาเป็นแม่บ้าน มันจะน่าเสียดายขนาดไหน ผมเชื่อว่าที่เขาทำให้ตัวละครไม่มีชื่อก็ต้องการจะเผยเห็นภาพรวมนะครับจากครอบครัวส่วนใหญ่ และนั้นนะครับก็ cast มาได้ตรงแบบไร้ข้อกังขาโดยเฉพาะเอมมี่นะครับ มันทำให้เราได้เห็นคนที่โหยหาตัวตนในอดีตจริงๆ แต่ว่าหนังนะครับมันก็มีพล็อตเรื่องที่ realistic ประเด็นที่จะเล่าโคตรจะน่าสนใจ ถ้าดำเนินเรื่องแบบดราม่าเข้มข้นกว่านี้นะครับผมว่าออสการ์เนี่ยก็คงอยู่ไม่ไกล แต่มันมีความเป็นแฟนตาซีเนี่ยเข้ามาด้วย ก็เลยกลายเป็นว่ามันค่อนข้างจะแปลกๆไปนิดหนึ่งนะครับ สรุปก็คือมันก็มีทั้งข้อดีและก็เสียนั่นแหละนะครับ แต่มันไม่ใช่หนังสำหรับทุกคนนะ และมันก็ไม่ใช่หนังสำหรับผมด้วย ผมไม่ชอบดูแนวนี้เลยนะครับ แต่ขอบอกคำนึงนะครับว่าที่ไม่ชอบเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ขาด Impact ถึงอย่างนั้นผมก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปดูสักครั้งนะครับ อาจจะชอบก็ได้ และสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 5.5 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่าได้ไป 59%และหากใครชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ